อุ้ยเออเออเนี่ยเห็นไหมอืม คือครับอืม เออเอา มีใครรู้ไหมว่าเนี่ยว่าน้องร้องเพลงอะไร
พ่อเวลาพ่อร้องเพลงพ่อจะทำปากอย่างนี้
อ่ะ
โอ้
ตาค่อยเหรอ
ก๊อปพ่อได้ไหมก๊อปพ่อได้ทุกอย่างไหม
ได้ โอ้โห
เอาไปลองทบสิ
ถ้า
อะไรนะ
ถ้าก๊อปพ่อได้ทุกอย่างนะ เก่งมากเลยแต่ถ้าจะก๊อปคุณพ่อน่ะต้องอีกหลายอย่างที่จะก๊อป
ก็
พ่อมีหลายอย่างมากเลยไม่รู้จะก๊อปคนไหนก่อน
ก๊อปเอาสิ่งที่มันดีไปก่อน
อืม
แล้วสิ่งที่ไม่ดีล่ะเอาไว้ทีหลังใช่ไหม
ใช่ โอ้ไม่นอกลั่นทม
เออเอานี่
โน้ไม้ตาคมไม่ตรงตรงเคยจะพบสักเด็ก ยามเช้ายามเย็นพี่เคยจะเล่นเคยยามโบ
เออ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 
นุ่มเคยนุ่มแล้วเคยอมกันเลยนะนุ่มเคยนุ่มแล้ว ไม่พออะไรอีก
แม่จงนมออกมาก่อนยามลูกอ่อนแม่หูลูกเหนียวเป็นตะเคียยามนมแม่หาวเต้าเอาเต้าทั้งดูดทั้งดึงเต้าเอาเต้าทั้งดูดทั้งดึง
ซึ่ง แล้วทำมืออย่างนี้ด้วย
เป็นพ่อพึ่งและจองดึงนมเต่า
เอาพ่อเล่นอันนี้ไง
ยามเศร้ายามบ่ายยามแลง แม่บ่แพ้ให้เต้าให้กัน มากไปนั้นแม่ห้องคุณหลง ยังบ่ผมแม่ยังไม่ดู ปูจะปูจะปูจะปู ปูจะปูจะปูจะ ทั้งปากดูดมือเล่นหัวนม
บ้าง
บางกะอม
บ้าง
นอนเล็ก
อืมอันนี้ได้อันนี้ได้
นม
<laughs>
แบบร่างกาย
บ่ได้กิน
ได้แต่นี้เออเออ
เออเออเออ เออเออ แม่ เอ้ยพี่นั้นเคยดีใส่ละลา พี่นั้นเคยดีใส่ละลา นี่จนว่าอายุได้ฝน
ต้องฝนด้วยนะ
เออ
ขอ
ไลฝน
เออห้ามฝนนะต้องฝน
ขว
อืม
ฝน
ห้ามฟอร์ดสิ
แต่ก็พูด
จะรู้ ไม่ต้อง
ไปแทนพ่อไปเลย นี่ตรงนี้มันจอดได้ใช่ นี่
บ้านหลังนี้มีสระว่ายน้ำด้วย
ลงเออลงไม่ได้
ว่า ดันอีซูซุรุ่นปู่
อะไรเรา
ถึงบ้านแล้วนะครับอ่อน และนี่ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจะเป็นไปเที่ยวร้านโคตรยำแล้วก็ห้วยขวางและกินเคแล้วก็ขับรถกลับบ้านนะครับ และนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมถึงบ้านแล้วนะครับวันนี้ทุกคนนะครับ
ว่าวันนี้คนกำลังเบรก